ในหลากหลายความเข้าใจผิดค่ะ เวลาที่ลูกหนี้ไม่จ่ายเงิน สิ่งแรกที่คิดคือคิดถึงทนายถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้ววันนี้เราอยากให้มองกลับไปที่ทีมงานของคุณนะ เวลาที่หนี้เกิดขึ้นลูกค้าไม่จ่ายชำระเงิน คนที่ตามหนี้ได้ดีที่สุดอาจจะเป็นทีมงานของคุณก็ได้ แค่เพียงคุณต้องมีเครื่องมือ คุณต้องมีวิธีการ คุณต้องมีแผน และคุณต้องมีนโยบาย ในการติดตามทวงถามหนี้ไว้ให้กับพนักงานของคุณ ถ้าพนักงานของคุณมีวิธีการทวงถามหนี้แค่เพียงโทรตามหนี้ออกหนังสือง่ายๆ นั่นแหละค่ะ คือวิธีที่มันผิด เพราะมันมีวิธีการแค่นั้น คุณเลยต้องนึกถึงทนายเพื่อส่งต่อให้ทนายทำเรื่องในการทวงถามลูกหนี้ให้ แต่รายละเอียดคนที่เจรจาได้ดีที่สุดอาจจะเป็นทีมงานของคุณค่ะ อย่าลืมเริ่มให้ความรู้ กำหนดแผนเครื่องมือและวิธีการจัดการกับลูกหนี้แต่ละประเภทให้กับเขา แค่เขามีเครื่องมือที่ดี การติดตามทวงถามหนี้อาจจะเกิดจากทีมงานของคุณได้ดีกว่าการส่งเรื่องให้ทนายดำเนินคดีก็ได้นะคะ
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ มีแผนก่อนมีแผล